เพื่อนๆคงจำสภาพดินที่ครูเคยขุดปลูกฝรั่งได้ใช่ไหมครับจากคลิปที่ผ่านมาที่ครูเคยทำให้ดูดูตรงนี้สิครับ เป็นไงครับ <laughs> มันแข็งมากแล้วครูก็เคยพูดว่าเดี๋ยวครูจะทำสูตรขยะ สลายดินดานดินแข็งให้ดูก็วันนี้แหละครับที่เราจะมาทำกัน ดินแข็งหรือดินดานเนี่ยมันเกิดจากการกดทับของหน้าดินที่เกิดการกดทับสะสมกันหลายๆร้อยปีนะครับหรืออาจจะเกิดจากการบดอัดของเครื่องยนต์ที่เราเอามาถมดินแล้วก็ใช้เครื่องยนต์ในการไถก็ดีบดอัดก็ดีเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการแน่นของพื้น ชั้นดินชั้นล่างนะครับซึ่งผลก็คือทำให้น้ำเนี่ยไม่สามารถซึมผ่านลงไปในชั้นใต้ดิน ถึงขั้นดินดานได้จะมีส่วนที่เป็นสูงประมาณ 20-50 เซนในชั้นหน้าดินเท่านั้นนะครับที่ น้ำสามารถ ขังอยู่หรือซึมอยู่ได้นะครับลึกลงไปกว่านั้นก็จะเกิดความแห้งและก็ความแข็งนะครับทีนี้อะไรล่ะที่จะทำให้น้ำลงไปสู่ชั้นดินตรงนี้ได้ครูมีอันนี้ครับจะมาแนะนำนี่เลยครับ เป็นนมซึ่งก็ไม่ต้องถามหรอกนะครับว่าเป็นนมยี่ห้อไหนชนิดไหนนะ นมทุกชนิดเลยครับที่สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนมกล่องนมอะไรก็แล้วแต่เป็นนมจากธรรมชาติพูดง่ายๆนะครับสามารถใช้ได้หมดเลย ในน้ำนมเนี่ยมันจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งนะครับคือชื่อว่าสารแอมโมเนียม ลอเรนอีเทอร์ซัลเฟตนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการ ลดแรงตึงผิวของน้ำไม่ได้หมายความว่าลดแรงตึงผิวของน้ำอย่างเดียวเป็นการลดแรงตึงผิวของของเหลวได้ทุกชนิดแหละนะครับเมื่อมันลดแรงตึงผิวได้ของเหลวที่ลงไปในดินแล้วมันก็สามารถที่จะซึมซับแล้วก็แพร่กระจายลงไปในดินได้เป็นอย่างดีไงครับเมื่อมันสามารถดึงความชื้นลงในดินได้เราก็สามารถเติมจุลินทรีย์เพื่อไปช่วยในการย่อยสลายหรือไปทำให้พื้นดินบริเวณที่เป็นดินแข็งดินดานดินแน่นนั้นโปร่งขึ้นมีโพรงอากาศเพิ่มมากขึ้นไงครับจุลินทรีย์ก็จึงสามารถที่จะ ลงไปทำงานในชั้นดินแข็งดินดานได้ด้วยอาศัยความชื้นที่นำลงไปได้นี่เองครับดังนั้นเราใช้นมเป็นตัวช่วยในการทำงานโดยคุณสมบัติของเขาแล้วเนี่ยเรายังสามารถได้ฮอร์โมนจากน้ำนมสดตรงนี้ด้วยนะครับได้2ประโยชน์เลยนะครับประโยชน์ส่วนหนึ่งก็คือมันสามารถดึงความชื้นให้แทรกซึมลงไปในชั้นหิน ชั้นดินดานดินแข็งได้นะครับประโยชน์ส่วนที่2ก็คือในน้ำนมเนี่ยเขาก็มีธาตุอาหารมีสารอาหารที่จำเป็นกับพืชนะครับ ส่วนหนึ่งของสารที่อยู่ในน้ำนมก็คือตัวแอมโมเนียมนะครับแอมโมเนียมเมื่อย่อยสลายเป็นธาตุตัวเล็กที่สุดแล้วก็คือไนโตรเจนนั่นเองแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือตัวซัลเฟตซัลเฟตก็คือ ตัวกำมะถันนี่เองซึ่งเป็นธาตุรองเป็นธาตุอาหาร สำคัญส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตของพืชมีประสิทธิภาพในการขยายเซลล์ของพืชได้เป็นอย่างดีครับ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเพราะว่าถ่ายคลิปทีไรฝนมาทุกทีนะครับอ่ะก่อนอื่นนอกจากที่เราจะมีนมแล้ว เราจะต้องหาภาชนะมา ทำการหมักนะครับครูก็ใช้ภาชนะนี้ขนาดบรรจุ 3.5 ลิตรนะครับซื้อมา 20 บาทเองนะครับพร้อมที่จะใส่นมทั้งหมดตัวนี้ 2 ลิตรนะครับแล้วก็ครูมี น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงเนี่ยเคยคุยให้ฟังแล้วนะครับเกี่ยวกับน้ำตาลทรายแดงว่ามันบางท่านอาจจะเรียกว่า น้ำตาล ไม่ฟอกสีไม่ใช่นะครับน้ำตาลไม่ฟอกสีนั่นคือน้ำตาลทรายแต่ว่ายังมีสีน้ำตาลอยู่แต่น้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆเลย เปิดไม่เห็นอีกดูตรงนี้ นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้เป็นแน่นๆแบบนี้นะครับไม่เป็นเกล็ดไม่เป็นผลึกนะครับถ้าเป็นน้ำตาลทรายแบบไม่ฟอกสีเนี่ยมันจะเป็นผลึกเป็นเม็ดประมาณเม็ดสี่เหลี่ยมแต่อันนี้จะเป็นผงเหมือนทรายเลยนะครับสีเหมือนทรายเลยแล้วก็ไม่มีการฟอกสีเพราะตัวนี้แหละครับคืออาหารของจุลินทรีย์นะครับและส่วนที่3ก็คือนี่ครับ ต้องทำไว้ก่อนเลยนี่ก็คือ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับที่ครูจะนำมาใช้ในการ หมัก หรือว่าบ่มนมให้กลายเป็นสารที่มันมีการแตกตัวให้มีอนูที่เล็กลงนะครับทีนี้เรามาทำกันเลยก่อนอื่นเราก็จะเทนมลงไป โดยอัตราส่วนนั้นก็แล้วแต่นะครับสูตรของใครสูตรของใครของครูซื้อนมมา2ลิตรครูก็จะใช้2ลิตรไปเลยนะครับไม่เก็บไว้ละ นะครับจะเป็นนมกล่องนมอะไรก็ได้แล้วแต่บางคนก็จะใช้ลิตรครึ่งก็แล้วแต่นะครับได้ทั้งนั้นแล้วเราก็มาทอนสูตรกันเอาเองแต่ตอนนี้ครูจะแนะนำนมอยู่ที่2ลิตรนะครับจากนั้นก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ4ช้อน 4ช้อน และ4ได้4ช้อนแล้ว ก็คือลดหลั่นกันไปตามอัตราส่วนนะครับพี่น้องท่านไหนที่ใช้นมแค่ลิตรครึ่งก็ใช้3ช้อนถ้าใช้แค่ลิตรเดียวก็ใช้2ช้อน อัตราส่วนก็จะประมาณอย่างนี้นะครับแล้วก็จะใช้ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับประมาณสัก200 ซีซี 200 ซีซีแค่ไหนก็ประมาณเกือบแก้วนะครับค่อนๆแก้วแต่นี่ครูมีถ้วยตวงครูก็จะใช้ถ้วยตวงเลยนะครับ200 ซีซีเดี๋ยวจะให้ดูว่าแค่ไหน นี่เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ทำไว้แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำไว้ก่อนก็คือตัวนี้แหละครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่ครับประมาณ200 ซีซี แก้วน้ำดื่มอาจจะไม่เต็มแก้วนักนะครับประมาณนี้นะก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ในอัตราส่วนของ นม2 ลิตรนะครับแล้วก็คน ทุกส่วนก็จะผสมเข้าด้วยกันก็จะได้สีประมาณนี้ครับคล้ายๆสี กาแฟเย็นอ่อนๆนี่นะออกนวลๆเพราะว่ามันมีปริมาณของนมค่อนข้างเยอะพอสมควรก็ดูว่าน้ำตาล ที่ก้นละลายหรือยังจากการสัมผัสเอาก็แล้วกันนะครับ ก็คนจนกว่าจะรู้สึกว่ามันละลายหมดนั่นแหละครับ <laughs> นะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยเสร็จแล้วตรงนี้ก็ ใส่เข้าไปให้หมดเสียดาย หยดหนึ่งก็เสียดาย เอาละโอเค แล้วก็ปิดฝาก็อย่าให้ปิดแน่นนะครับปิดพอหลวมๆพอที่จะมีอากาศถ่ายเทได้เพราะว่าเนี่ยเขาจะเกิดแก๊สมากเดี๋ยวเอาออกก่อนดีกว่าเนาะไม่มีประโยชน์ และจากนั้นก็ เดี๋ยวเขียนไว้หน่อยเขียนกำกับไว้หน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยว สลาย ดินแข็งแล้วกันนะ สูตรหนึ่ง เขียนได้ว่าสูตรหนึ่ง <laughs> จากนั้นก็นี่ครับ หาวัสดุทึบแสงซะหน่อยมาคลุมไว้นะครับเพราะว่าเพื่อให้เขาได้ ทำงานเขาไม่ต้องการแสงนะครับก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยนะวิธีใช้ก็ใช้ หลังจากตรงนี้แล้วนะครับหมักไว้15วันขึ้นไปก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับในระหว่างช่วงอายุของการหมักเนี่ยก็จะมีการคนกระตุ้นทุกวันนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้มีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับและวิธีการนำไปใช้ก็คือนำน้ำนมหมักที่มีอายุครบ พร้อมใช้งานแล้วเนี่ย นำไป ราดรดพื้นดินนะครับด้วยอัตราส่วน 4 ช้อนต่อน้ำ10 ลิตรนะครับ4ช้อนแบบเมื่อกี้เนี่ย4ช้อนโต๊ะนะครับหรือ พื้นที่ที่มีการปลูกแล้วก็ตามเราจะใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรนะครับนี่คืออัตราส่วนที่ใช้ราดรดทุกๆ 5-7 วันก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับสะดวก5 วัน 6 วัน 7 วันก็สามารถใช้ราดรดได้นะครับนี่คืออัตราการใช้คลิปหน้านะครับครูจะพาเพื่อนๆมาดูว่ากระบวนการหมักเขานั้นเกิดปฏิกิริยาอย่างไรแล้วก็จะนำไปใช้ให้ดูเลยครับว่าใช้อย่างไรและสุดท้ายจะพิสูจน์ผลว่าถ้าหมักเสร็จแล้วเนี่ยนำไปใช้แล้วเนี่ยดินที่เราใช้น้ำสูตรสลายดินเนี่ยมันจะเกิดผลอย่างไรคลิปหน้าพบกันครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อันนี้ก็เก็บไว้ในร่มนะครับ